ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft แต่ว่าผมไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้ผมจะมาลอง ใช้อาวุธของ ตัวละครในดาบพิฆาตอสูร ปะทะกับอสูรนะครับผม และผมก็จะเล่นในโหมด Survival นะครับ แต่ผมก็จะเลือก ตัวละครมาหนึ่งตัว แล้วก็ใช้อาวุธของตัวละครตัวนั้นกับเสื้อผ้า ก็กินแอปเปิลทองนะครับ เพื่อสู้กับอสูรที่ผมกำหนดไว้ ตามนี้นะครับผมและ อสูรที่ผมเลือกก็คือตระกูลของรุยนะครับผมหรือว่าแมงมุมอสูรแมงมุมนั่นเอง โอเคจะเป็นอย่างไรก็ไปรับชมกันได้เลยก่อนอื่นผมขอนอนก่อนนะครับ เพื่อ save เพราะเวลาตายมันจะเกิดตรงนี้ เฮ้ยนั่นมันอะไรวะเมื่อกี้อะ โอเคเราก็ทุบเตียงแล้วก็ ปรับให้มันเป็น night อีกครั้ง ชุบ เราก็เปลี่ยนโหมดเป็น Survival นะครับ Game Mode Survival เมื่อกี้มีอะไรโอ้โหอีกาแม่งเปิดประตูเข้าไปโอเคEP นี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวละครทันจิโร่นะครับผม มีดาบอยู่2ดาบเราจะใช้กรงดาบไหนดี นี่ไงกรงดาบของทันจิโร่กับเรนโงคุ เลือกกรงดาบของทันจิโร่ก่อนนะครับชุบถ้าพร้อมกันแล้วก็เตรียมตัวเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไหนเรามาลองดูกระบวนท่าที่1ก่อนนะครับกับของทันจิโร่ ชุบก็ตีธรรมดานะครับ ไหนลองเปลี่ยน ชุบโอเค ระบำสายน้ำ ชุบแล้วก็เปลี่ยน จ้า กระแสน้ำร่ายรำนะครับ ปราณวารีเหรอเอากระบวนท่าต่อไปโอ้พุ่ง มันมีคูลดาวนะครับผมจ้า แสน้ำเรืองระบำ รู้กระบวนท่าที่กี่นะครับผมเราก็จะ รีวิว skill ของดาบให้ดูก่อนนะครับชุบชุบของปราณแต่ละปราณนะครับ โอเค ประมาณนี้ โอ้ก็เป็น ย่า ปราณวารีกระบวนท่าต่อไปเลยนะครับชุบชุบเริงระบำแน่เลยเนี่ย ปราณวารีกระบวนท่าต่อไป ชุบ โอ้นี่คือกระบวนท่าที่อิงในแอนิเมะแน่นอน ที่มีมังกรออกมาที่ทันจิโร่ชอบใช้นะกระบวนท่าสุดท้ายนะครับเนี่ย โอเคถ้าพร้อมแล้ว เลือดเราก็มีแค่นี้ด้วยสิ ปุ๊บดูครับจ้านี่ไงครับ กินในอนิเมะเป๊ะเลยนะครับ พอทีครั้งสุดท้ายมันก็พุ่งออกไปโอเค พร้อมกันแล้วผมก็ เฮ้ยเดี๋ยว ขออนุญาตปรับเป็นโหมด ครีเอทีฟก่อนนะครับผมเพราะไม่งั้นผมตายโอเคเอาตัวแรกมาเลย เราจะสู้กับรุยฟาเตอร์กัน เราก็จะเสกรุยฟาเตอร์ออกมานะครับแล้วก็เราก็ออกไปข้างนอก ก็ปรับเป็นโหมด Survival โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ มา เช็คโอ้โหเป็นฮิโนคามิของเราแล้ว เราจะปรับเป็นปราณวารีก่อนนะครับค่อยเข้าในโหมดฮิโนคามิของเรา โอ้ ลอย โอ้มีหัวใจเพิ่มด้วย โอ้ยเราขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ไงวะ ไหนมันก็ยังอยู่ในโหมดฮิโนคามิ แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเราต้องรีดาบใหม่นะ ชุบโอเค โอเค มา เราจะเลือกกระบวนท่าดีๆนะครับโอ้ ว้าว มาลุยฟาเตอร์ ออกมา เฮ้ยเฮ้ยปานวารี โอ้โหมันออกมาแล้วเข้าไปเองก็ได้เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย ปานวารีปานวารี ว้าวโอ้ยออกออกออก ปานวารี ไม่รู้กระบวนท่าไหนก็เอาแล้วปานวารีจ้า วนกระแสน้ำวน ปานวารีจ้า ว้าวว้าวลูกพี่ลูกพี่ จ้าจ้า จ้า เอาไปกิน โอ้ยลูกพี่ลูกพี่โอ้ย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 แอปเปิลทองหมด ออกไปไกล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 โอ้ว้าวแอปเปิลทองหมด แอปเปิลทองหมดแอปเปิลทองหมดเอาแล้วไงยังไงโอ้โห เฮ้ย ขออนุญาตสักครู่นะครับผมกระเด็น มันกระเด็นออกจริงๆชุบมาต่อกันเลย ลุยฟาเตอร์เหรอ ฮะลุยฟาเตอร์เหรอ ลุยฟาเตอร์นี่ผมยัดแอปเปิลทองเลยนะครับ ลุยฟาเตอร์เรียบร้อยนะครับผมคิดว่า กินแอปเปิลทองมันโกงเกินไปนะครับผม โอเคเราก็จะ เปลี่ยนเป็นเนื้อก็แล้วกันนะครับ แอปเปิลทองมันโกงเกินไปโอเคมีบัตรมูซันด้วยนะครับเราจะกลายเป็นอสูรก็ได้นะครับ โอเค เราก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดครีเอทีฟแล้วก็ไป ตัวต่อไปกันเลยมาสเตอร์คูซิเตอร์ คราวนี้จะเป็นพี่ชายแมงมุมนะครับผมโอเค ชุบโอเคเราก็จะปวด Survival นะครับผม โอเคพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกับมันเลย เอ๊ะ อ้าว หลับอยู่เหรอฮะโอ้พิษพิษพิษ เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ยโอ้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 พิษแดง ยังไงอยากขึ้นสูงนี่เฮ้ย มึงเล่นที่สูงเหรอเอ้า จบแล้ว เฮ้ย ชิวๆครับน้องๆ father แล้วก็ sister เลย พี่สาวนะครับ ชุบโอเค ฮิโนคามิของนะฮิโนคามิก็ได้เอา ไอ้จ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใหญ่ออกไป ฮ่าฮ่า โอ้ชิวๆครับน้องๆโอ้เมื่อกี้มันไปฮิโนคามิแล้วก็ใช้ฮิโนคามิไปเลยก็ได้ Father แล้วก็ Spider Demon เหรอ อะไรวะเนี่ย อ้าวตัวเปียก ตัวเปียกเหรออ้าวแตกเฮ้ยโอ้โหนึกว่าตายยาก หมดแล้วเหรอ อะไรเนี่ย แมงมุม โอ้ย โอ้ แมงมุมไม่มีหัวว่ะ เอาติดเหรอติดเหรอ ฮิโนคามิ ฮิโนคามิโอ้โห มันรู้เป้าหมาย มิโนโตะ โอ้โหจุกจุกจุกเลือดเพิ่มมา จะสู้ตัวไหนอีกนะลุยฟาเตอร์เอาแล้วเราก็ต้องสู้แม่ ลุยมาเตอร์ โอ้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  แม่มา โอ้ ลุยมาเตอร์ อ้าวจบแล้วเหรอ โอ้ชิวๆอะครับ สปอยเลย ตัวนี้แหละผมบอกไว้ให้หิน หินมากๆลุย เอาเดี๋ยว ผมขอปรับเป็นกลางคืนก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเพื่อน นายออกมาสู้ไม่ได้นะ ใจเย็นสิ โอ้ มา โอเค เพื่อนลุย โอ้ ไอ้เหี้ย ใจเย็นเพื่อน ไอ้เหี้ยปิว โหดเกินเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนเมื่อกี้ผมไม่ใช่จะโกงนะครับผมเพราะว่ามันมีออกนอก สนาม โอ้ my gosh ฮิโนคามิคุงล่าย่า เอาลุย ย่า โอ้ยมาสุนโอ้โห ลุยโอ้บักบัก โอ้ ไม่ โอ้โห เข้ามา โอ้โห เวน โอ้โหมันสุดโลหิต โลหิตเหรอโลหิตเหรอแกงแกงเหรอแกงเหรอ ลงมาเก่งนักเหรอ เก่งนักเหรอโอ้ย ก็มาดิครับ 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 ไหวเหรอน้องไหวเหรอพี่ดุนะ ก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้โห คุยเหรอฮะ เก่งเหรอ เก่งนักเหรอฮะมนต์อสูรโลหิตเหรอ โอ้โห มนต์อสูรโลหิตอะมนต์อสูรโลหิตเหรอ โอ้ย แสนนักบอก มนต์อสูรโอ้โหโหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอ โหดเกิน โหดเกิน โอ้ยกว่าจะชนะ โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยโอเคนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทันจิโร่ปะทะอสูรข้ามแรม พวกตระกูลรุยนะครับผมสำหรับคลิปต่อไปผมเพื่อนๆอยากให้ผม ลองเล่นเป็นตัวละครอะไรสู้กับอสูรอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย